บุ้มเนี่ยข้ามแล้วเยี่ย
ตรงเป๊ะ
สวยสวย
ไม่โดนน้ำด้วย
ขาเบียด
ข้าวเบอะคายมา เอออย่างนี้แหละขย้ำขย้ำหน่อย สวย
หรอ
ไปเลย
โอ้
ตกน้ำหน้าเลย
เฮ้ยลง ลงไอ้เฮียแล้วไอ้ ครับผมเฮ้ย
สวย พายเหี้ย
ปุ๊บ